ในฐานะที่ลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ทำให้ที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีทั้งภูเขาสูงใหญ่ ป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ แม่น้ำโขงที่ไหลคดเคี้ยว และสถาปัตยกรรมทางศาสนาที่สวยงาม บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นในสปปลาว เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับเสน่ห์ที่น่าหลงใหลของดินแดนแห่งนี้ครับ หลวงพระบาง เมืองหลวงเก่าที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก ด้วยสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะลาวดั้งเดิม และสไตล์โคโลเนียลของฝรั่งเศสได้อย่างลงตัวครับ วัดเชียงทอง เป็นวัดที่สวยงามและสำคัญที่สุดในหลวงพระบาง สถาปัตยกรรมของวัดสะท้อนให้เห็นถึงยุครุ่งเรืองของอาณาจักรล้านช้างครับ พระราชวังหลวงพระบาง หรือหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ อดีตพระราชวังหลวงที่ปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ แสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์และศิลปะของราชวงศ์ลาวครับ ตักบาตรข้าวเหนียว กิจวัตรยามเช้าที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ชาวบ้านจะนำข้าวเหนียวมาใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ที่เดินเรียงแถว เป็นภาพที่สะท้อนถึงศรัทธาและความสงบสุขของชาวเมืองครับ น้ำตกตาดกวางชี เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ ด้วยน้ำสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่ไหลผ่านชั้นหินปูนหลายชั้น เหมาะสำหรับเล่นน้ำและพักผ่อนครับ เวียงจันทน์ เมืองหลวงที่สงบงาม แม้จะเป็นเมืองหลวง เวียงจันทน์ก็ยังคงความสงบและเรียบง่าย ไม่วุ่นวายเหมือนเมืองใหญ่ทั่วไป เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสกับวัฒนธรรมลาวแบบดั้งเดิมครับ ประตูไซ หรือประทุกไซ อนุสาวรีย์สถานคล้ายกับประตูชัยในปารีส แต่มีการตกแต่งด้วยศิลปะแบบลาว เป็นสัญลักษณ์ของการได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสครับ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ เจดีย์ขนาดใหญ่ที่เคลือบด้วยสีทองอร่าม ถือเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชาติครับ หอพระแก้ว อดีตเคยเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมพระพุทธรูป และโบราณวัตถุอันทรงคุณค่าครับ วังเวียง สวรรค์ของนักผจญภัย วังเวียงตั้งอยู่ระหว่างภูเขาหินปูนและแม่น้ำซอง เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะศูนย์รวมของกิจกรรมกลางแจ้งที่หลากหลาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและธรรมชาติครับ ล่องเรือหางยาว หรือชูบิง กิจกรรมยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวจะได้นอนบนห่วงยางลอยไปตามแม่น้ำซองอย่างช้าๆ เพลิดเพลินกับทัศนียภาพสองข้างทางครับ ถ้ำจัง เป็นถ้ำที่มีความสวยงามพร้อมกับสะพานไม้